แม่ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะมาเลยมาเลย
ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้มาซื้อแตงโม
โอ้ยมันจะเห็นหัวแบบที่บอก
มี คนจอดซื้อมากมายเลยนะครับ แตงโมสวยๆเลยนะครับ
เอาไปกินเอาไปขายนะ อันนี้มัน ชัดไม่จะไม่ชัดถือว่าต้องเพิ่ม
ลูกใหญ่ๆนะครับ
พ่อต้องบอกหนูว่านะคะ อันนี้ก็ลงได้จ้ะ
มีสัญญานะครับกินนารี แตงโมนะครับสวยเลย ติดถนนเลยนะครับ
ของย่าไปยังที่บนลุกก็ลอย
สมเด็จ
นี่เอาตัวนี้บล็อก นี่ไหม นี่
น้องอยากได้ทักทายแอดไลน์นะครับ เอาเองก็ได้มีเบอร์โทรนะครับ และส่ง ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
ถ้าว่าแบบนี้จะป่านี่จะพัก
มีไล่เม็ดด้วยนี่
บ่จ้ะบ่ได้ใส่หลอกใส่ถุงอันนั้นเดียว
มีเม็ดลูกใหญ่ๆแต่มีเม็ดนะครับ
พี่แม่เขาไม่ขายบอกไป
แมน เอาบักโม่ไปขาย
ทุ่มเดียวเท่าไหร่กัน
ไปอยู่นี่มัน
อันนี้ลูกได้ยี่จ้ะมันถูกความกิน
ความกินแล้ว
บ่พร้อมก็กินได้ค่ะ พร้อมบ่พร้อมก็กินได้เลย
ลดบ่ได้บ่แม่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้จ้ะ
เอาใส่ใส่ค่ะ
อันนี้ อันมัด ทุกนี้ลูกค่ะ
อันนี้ลูกละ 20 จ้ะ
อันนี้ลูกละ 20 จ้ะอันนั้นลูกละ20 3ลูก50จ้ะ จ้ะอันนี้จ้ะ
แต่บ่หลายก็เอาหลายไปก่อน
อันนี้3 โอ้350
เดี๋ยวได้ขอทานไปเดี๋ยวได้ค่ะเด้อ
จากว่าแต่ 20หลายลืมข้าวแล้วแม่
ข้าก็ขายผิดขายถูกเด้อ
ว่าหมกม่วถูกอยู่เพราะว่าจ้าหมกม่วขยางมันกับแป้งเลย
มันหมด
เอาว่าคัน อันนี้สามลูก 50จ้ะ
บักโมสวนมันอยากหมดแล้ว
อันข้างนั้นจังซ่าบาทจ้ะข้างนี้เสียข้าวเลย
มีลูกใหญ่ๆสวยๆนะครับพี่น้อง
จ้ามันแดด
มันแดดนั่นแหละจ้ะ
ลุงก็มาเอาไปขายประจำนะครับเนาะ
เพราะว่ามันคัด มันบ่คือกันอยู่แล้วจ้ะ
เรียกพี่น้องนะครับเด้อกินอย่างท่านนะครับแตงโมสวยๆนะครับ
โม่อยู่นี่บ่มีว่าลมค่ะลมเที่ยวออกมาทั้งหมดเลยค่ะ ขายอยู่นี่
คันบ่อุ้มกับเหี่ยวหลายบ่ล่มดอกค่ะ คันอุ้มหลายล่มอยู่
อ้วนแท้
คันตกหลุมกับของเที่ยล่มค่ะ
เอาบ่ได้จ้ะมันคือเศร้าของพระเจ้าโดยตรงจ้ะอันของเจ้าของสามลูก อันนี้เศร้าจ้ะ
มีลูกใหญ่ๆนะครับสวยๆเลยพี่น้องฝาก FC นะครับ นี่สัญญานะครับสัญญาญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่สัญญามาเลย
เอาขวดแหง
รุ่นนี้
เป็นคนงานของเป็นไง
เอาขวดแหง
ออกมันยอดไปคิดดิซัก มันยอดไปให้ลูกค้าลูก
รอเร็วกินสัก
ไป มันก็ไป ยายขี่ไปหาพ่อเบิ่งกันน่ะไปเบิ่งกันน่ะ ไปหาเบิ่งอยู่เฮือน พ่อใหญ่เพิ่นมาเอาเพิ่นสิเอาตันเนื่องนั่น3 บาท 50ได้บ่ ขี่ไปถามเบิ่ง ขั้นใดก็ได้ที่มันขี่ได้นั่น มันสิคำเพิ่นนั่นเร็วๆ
ดูตัวเลขนะครับ
เอาขั้นนี้ไปนี่ขั้นไอ้เนยไปนี่ก็ได้
พี่น้องแบ่งปันนะครับฝาก FC นะครับ
ก็ขี่แห้งหลายขี่พอดีพองามล่ะ
ตัวเลขแตงโม <coughs> ฝาก FC พี่น้องนะครับพวกเข้ามา
เพิ่นเอาตันเนื่อง3 บาท 50ได้บ่ เฮียนอยู่ไสอีกอะดิ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องตัวเลข แนวทางแบ่งปันนะครับฝาก FC
โอ้ย 80แห่งงามอีพอ ใส่ล่ะ80 อยู่ใส่ลูก 80พ่อนี่ตัวนี้แห่งคัก
ข้างในล่ะ คิดใจล่ะเอามา เบิ่งกันดู ตัวมัน มาได้ FC บางก็ได้เพิ่นถามมาว่า
พ่อ70
เพิ่นว่ามีอัน ไปเอาแตงโมบ่มีเลขบ่เพิ่นว่าซั่น
ว่าอันนี้070บ่นี่คือบ่ คือบ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งให้มัน นั่นซะก่อน
คือว่ามาเบิ่งทางพรมๆสิ
ผมบ่ได้เดี๋ยวมันเอามานี่เอามาใส่หมู่มันนี่นี่
เอา
นั่นน่ะวางไว้
คือบ่บัดนี้
โอ้ยมันคือ10เถอะล่ะ
บ่70เด้อ
ว่า
มากำเบิ่งจังซี่ก็70เดี๋ยวพ่อพุ่น นั่น คือ101เนาะ
<laughs>
คือเอาคือ101แท้พ่อ
โอ้ย เบิ่งในโทรศัพท์นี่แหม
เป็น101เนาะ
นั่นแหม
เออ101
101 นี่แหม
เนอ 101คันเฮาเฮ็ดขึ้นจังซี่ เฮ็ดขึ้นจังซี่
เฮ็ดขึ้นจังซี่
มันบ่เห็นคักเด้บัดเฮ็ดจังซี่เห็นได้บัดนี้
นี่เห็นว่านี่
อุ้ยงามแท้
ฟานเขียนไว้เพิ่นเด้เนี่ย
นี่คือแล้วนี่คือแล้ว
นี่101พี่น้องกับกองแตงเพิ่นก็ว่าคือกันคือ
คือบ่ 010แหม
010น่ะ
คือบ่
คือ
หรือเขาจะเป็นถ้าจาก1ก็กลายเป็น7ได้เด้
1กับ7ตัวเดียวกัน
เพราะว่ามันมานำกัน
บ่แน่
ฮะ ลูกละทำไมค่ะ
ครับพี่น้องฝาก FC นะครับเด้อผู้เข้ามาติดตามนะครับ ลูกนี้ เป็นแตงโมดวงนะครับหรือไม่
ลูกว่านี่
ฝากไว้นะครับ นี่แนวทางแบ่งปันเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็มีนะครับเด้อเบิ่ง เลี้ยงอยู่นี่ครับเบิ่งเอา ฝากแนวทางพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นตัวเลขคือกันเด้อพี่น้อง393บน นี่393บ่
เฮ้ยบ่สู่ตัวนั้นบ่ได้
353ได้คือเก่าตัวนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แมงบาดนี้
เงาเด้อ
เป็นอิหยังเนาะบาดนี้ตาย
เงานะครับ แนวทางแบ่งปันเด้อพี่น้องฝาก FC นะครับวันที่1นะครับกพ63 3ตัวแจก เงาเด้อครับเด้อแต่ว่าตัวความอยู่นั่น ให้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับฝาก FC พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับเนาะ ฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาเด้อ ทางแบ่งปันนะครับ สวยงามนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นเลขแตงโม แนวทางพี่น้องนะครับเด้อผู้เข้ามา ลุงของเก่าสามชัยนะครับฝากไว้ รู้ไว้ใช่ว่านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ FC ทุกท่านที่แนวทางแบ่งปันสวัสดีครับ
ครับพี่น้องดูเลขแตงโมกันแล้วนะครับ
ครับกราบสวัสดี ก็พี่น้องนะครับพอ มาชม
แล้วก็มาติดตาม
ตัวเลขแตงโมกันแล้วนะคร
ชมักันต่อนะครับสำหรับ
บเราก็มาต่อกันที่
ฮานอยวันนี้
ตัวเลขนะครับ
แล้วก็แนวทางแบ่งปันนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับ
ของ ฮานอยนะครับ วันนี้วันที่ 25 มค 64นะครับ
ไปที่ตัวเลขหวยลาวนะครับ
ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับฝาก FC พี่น้องนะครับแคปหน้าจอนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับลงให้ แล้วก็นี่นะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับก็มาติดตาม ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ พี่น้องจงโชคดีนะครับ ก็มาติดตามนะครับ ทุกท่านทุกคนขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง เมื่อวานก็เข้าไปนะครับ3ตัวแตกนะครับ ก็ผู้ใดโทษได้2ตัวนะครับ2น้อยนะครับฝาก FC พี่น้องด้วยนะครับ มีพีแล้วก็ พิเศษนะครับ ผู้ที่เข้ามาวันหัวอันนี้ก็น่าจะ หวยลาวนะครับน่าจะแตะพรุ่งวันนี้นะครับ ก็ฮานอยก็จะเข้า ต่อกันได้หรือไม่นะครับฝาก FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ โชคดีนะครับ